บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนใหม่สองห้าหกห้าที่มีการลงทะเบียนกันอยู่นี้ไม่มีการจำกัดจำนวนคนที่ได้รับสิทธิ์นะครับ ขอเพียงท่านไปลงทะเบียนและท่านผ่านเกณฑ์การคัดกรองตามที่ภาครัฐกำหนดไว้ ไม่ว่าจะผ่านเกณฑ์กี่ล้านคนก็ตามจะสิบล้านคนสิบสองล้านคนสิบห้าล้านคนหรือยี่สิบล้านคน หากผ่านเกณฑ์ทุกคนจะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลว่าจะมีการจำกัดคนจำกัดสิทธิ์ไม่จำกัดนะครับขอเพียงท่านไปลงทะเบียนและผ่านเกณฑ์ ท่านจะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่สองห้าหกห้าซึ่งก็คาดว่าจะเริ่มใช้ช่วงต้นปีสองห้าหกหกนี้เป็นต้นไป ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทะเบียนครับ